การฝึกสังเกตนะคะ การฝึกสังเกต เอ่อ ความรู้สึกตัวเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญมาก เวลาที่เราอยากรู้ว่าลูกรู้สึกยังไงอะ เหตุการณ์เนี้ย เด็กที่พัฒนาการช้าน่ะ น้องๆที่พัฒนาการช้า เขาร้องไห้ทำไมอะ ทำไมถึงร้องไห้ เขาพยายามบอกอะไรเราอะ บอกอะไรอยู่นะคะ ถ้าเราสังเกตความรู้สึกตัวเองได้ดีบ่อยๆนะคะ เราก็จะสังเกตลูกได้บ่อย ได้ดีขึ้นนะคะ เช่น เขาคันเหรอ เขาหิวเหรอ เขาร้อนเหรอ เอ่อ กางเกงรัดเหรอ อะไรอ่ะ เขาจะมีภาษากายเล็กๆอ่ะ ถึงจะมีพัฒนาการช้า แต่น้องจะมีภาษากายเล็กๆเนาะ ที่แสดงท่าทางออกมา เช่น เอ่อ เอ่อ เพิดเปียก เขาก็จะจับเพิดบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเขาคัน เขาก็จะเอามือมาเกานิดนึง อะไรอย่างเงี้ย คือสื่อสารไม่ได้แต่ก็ร้อง อะไรประมาณนี้นะคะ เราก็พยายามดูเนาะ เพราะว่าสังเกตตัวเอง ความรู้สึกอะไรเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เราก็สังเกตตัวเองนะคะ คราวเนี้ย เอ่อ เช่น อ่ะ เช่น เช่น ในหนังสือก็จะบอกว่า เช่น ร้อนรู้สึกหงุดหงิดนะคะ ได้ยินเสียงเพลงรู้สึกชอบก็มีความสุข แต่บางคนได้ยินเสียงนี้ ไม่เอาหงุดหงิดร้องไห้งอแง ไม่เอาเพลงนี้ ไม่เอาเพลงนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่บอกไม่ได้ไง เมื่อสังเกตตัวเองเราก็จะสามารถปรับอารมณ์ต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ เรารู้ว่าเราควรจะพูดว่ายังไงกับลูก คือเวลามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย ครูแหม่มแนะนำอย่างหนึ่ง ในเด็กที่พัฒนาการช้านะคะ เด็กที่พัฒนาการช้าเราจะต้องสะท้อนอารมณ์เขาออกมาเยอะๆนะคะ อ๋อ โกรธเหรอลูก โอ้ โกรธมากเลยเนาะ อยากออกไปข้างนอก ไม่ได้ออกไปเลย โกรธจังเลยนะคะ การสะท้อนอารมณ์สีหน้าแววตาของเราอ่ะ ก็จะต้องเป็นไปในแนวร่วมกับลูกนะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ออกไปข้างนอก <laughs> แบบนี้ไม่ถูกต้องนะ คือเราพยายามให้ลูกรู้ความรู้สึกของตัวเอง รับรู้ว่าความรู้สึกนี้มันเป็นยังไง เข้าใจคำศัพท์นะคะ ว่าตอนนี้โกรธอยู่ ตอนนี้โมโห ตอนนี้หิวมาก เสียใจ ไม่ได้กินขนม ไม่ได้กินข้าวเลย อยากกินอันนี้ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คุยกับเขาเรื่องอารมณ์นั้น เวลาที่ ลูกเกิดอาการแบบร้องไห้กรี๊ดขึ้นมา ถ้าเราบอกว่าหยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่าร้อง หยุดร้อง เงียบ นะ เกิดอะไรขึ้นคะ หนักกว่าเดิม แต่ถ้าเราบอกว่า อ๋อ อ่ะ สมมุติว่า อ่ะ เมื่อวาน เมื่อวานน้องเขาร้องไห้ พ่อเขาบอกว่าจะพา จะพาไปขับรถข้างนอกนะคะ น้องเอร้องไห้ พ่อจะพาไปขับรถข้างนอก น้องไม่อยากไป น้องอยากเล่นของเล่นอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ไปนะคะ แล้วก็ไม่ให้พ่อไปด้วย ก็ร้อง เราก็บอกว่า อ๋อ ป๊าป๊า ไม่ให้ไป ป๊าป๊ากลับมานะคะ ป๊าป๊ากลับมา เขาก็ หาย อาการก็สงบลง แต่ในกรณีเดียวกันนะคะ ไปก่อนนะไปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่าไปก่อนนะไปก่อนนะ เราไม่ต้องไปหรอกเราแบบว่าหยุดร้องไปเลยสั่งเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะร้องมากขึ้นเนาะเขาก็จะร้องเยอะขึ้นร้องมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะจะต้องแบบ ให้ ความสำคัญนะคะให้ความสำคัญกับการสะท้อนอารมณ์หนึ่งสะท้อนอารมณ์บอกว่าบอกเหตุบอกผลเป็นแนวร่วมกับเขาก่อนนะคะเป็นแนวร่วมกับเขาก่อนเพื่อให้เขาเข้าใจอารมณ์นี้นะคะถ้าจะสอนนะคะหรือจะให้น้องสงบตัวเองได้ดีก็สัมผัสตัวนะคะสัมผัสตัวอ่ะร้องไปก่อนใจเย็นๆนะเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะหรือว่าอาลูกอยากร้องลูกร้องเลยแม่รออยู่ตรงนี้นะคะเราจะไม่ support อารมณ์กรี๊ดกราดโมโหร้ายนะคะถ้ากรี๊ดกราดโมโหร้ายแล้วแบบว่าเรามาแบบอู้มาแม่กอดนะอะไรอย่างเงี้ยโอ้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยยังเราเราจะไม่ทำถึงขั้นนั้นนะคะแต่จะไม่ได้ทิ้งไปไหนนะคะ เสียใจเหรอโอ้โอเคหนูร้องก่อนหนูใจเย็นแล้ว เดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะใจเย็นแล้วเราค่อยคุยกัน